ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์
ครับผมพี่น้องครับผ่านกันไปสำหรับ บรรยากาศของการทอล์กโชว์นะครับผมนาล่วงนะครับได้ไปทอล์กโชว์ถวายความฮาให้กับพระคุณเจ้า <laughs> ที่มหาลัยสงฆ์นะครับที่วังน้อยอยุธยา นะครับงานชมรมทักษิณของ พระคุณเจ้าที่มาเรียนระดับปริญญาตรีอยู่ที่มหาลัยสงฆ์นั่นคือบรรยากาศของการขับเคลื่อนไป สู้ข้างนอกกับรายการใต้ต้นตอในช่วงถึงเคยถึงขี้มินนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้บุญนะครับเป็นเป็นบุญก็คือหมายความได้เมื่อกับได้ไปทำบุญนะครับได้ไปถวายความสุข ในรูปแบบของการทอล์กโชว์ให้กับพระคุณเจ้านะครับที่ได้ศึกษา หลักธรรมคำสอนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพื่อที่จะเอาไป เผยแผ่ นะครับเผยแผ่ศาสนาหลักหลักเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในศาสนาของพระศาสดาพระศาสดาให้คนได้ มีความรู้นะครับช่วยกันคัดเกลาช่วยกัน ปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนนะครับในการที่จะทำให้คนคิดดีพูดดีทำดีสังคมนี้ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับพี่น้องครับและนี่คือใต้ต้นตอกับบรรยากาศบันเทิงสาระวัฒนธรรมโดยผมนาล่วงราเชนกิ่งทองทุกวันซ่องมงซ่องถุมจนถึงสี่ถุมนะครับบรรยากาศเนี้ยบรรยากาศการรวมมุ่งของหัวใจในจิตวิญญาณของความเป็นคนใต้หัวใจทองคำนะครับกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองจะมีแบบนี้กันทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งจบกันไปบทเพลงบทเพลงกุติบา ซี่คุณรอยนะครับแล้วก็เลเลทอนเลทอนเลทอนอ่า ละลายคนนะครับแลกันไปเต้นกันไปโดยเฉพาะปีบ้าปีเศร้าที่อยู่ควารังเซตนะครับปีเพนแล้วก็ปีพัดคันว่างว่าคงจะเต้นกันทั้งสองคนพ่อเมียนะครับ <laughs> ให้มีความสุขกันนะครับพี่น้องครับเซฟอัตรสของรายการใต้ต้นตอแล้วผมไม่อยากจะให้พี่น้องได้เกิดภาวะของห่วงอารมณ์ดีมีความชุ่นเชี่ยวอยากให้ทุกคนมีความเบิกบานมีความสราญรื่นรมในหัวใจนะครับยิ้มมาจากข้างในยิ้มเต มีความสุขนะครับถ้าใครยิ้ม ยิ้มแค่แย่งควันเนี่ยผมคิดว่านั่นยิ้มแห้งๆนะครับแต่ถ้ายิ้มมาจากข้างในมันมันมันมีความสุขมาจากข้างในแล้วขับเคลื่อนสู่สู่ใบหน้านะครับก็ทำให้เราเห็นรอยยิ้มที่มีประกายมาจากแววตามันจะส่งประกายความสุขออกมาด้วยนะครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับสัมผัสกันได้ได้ในทุกวันสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองแต่ว่าวันนี้แจกกันก้อนแล้วเอ็มแม็กไล่คนนาล่วงเติ้นไม่แจกเทียนอ่าผมรอลุ้นเติ้นอยู่นี่นั่นแหละครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่เล็กโทรศัพท์ที่ส่งข้อความ ภาษาใต้เวลาคำกับรายการใต้ต้นตอวันนี้นะครับคำว่ากระต่ายขูดมะพร้าว นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วภาษาใต้บ้านเราก็จะพูดว่าเหล็กขูดหรือหลูดเข็ก <laughs> เล็กคูดนะครับลูดเค้กเล็กคูดนะภาษากลางกระต่ายกระต่ายขูดมะพร้าวภาษาใต้ก็เล็กขูด <laughs> หมายเลขที่ได้รับไอ้แม็กไปหนึ่งกลองได้แก่ได้แก่หมายเลขนี้ครับพี่น้องครับหมายเลขนี้ได้รับไอ้แม็กกันไปหนึ่งกลองอ่าได้รับแล้วอ่ากินไอ้แม็กแล้วนกเข้าขั้นแล้ว ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกนาล่วงมากันว่านาล่วงเออขั้นแล้วเว้ยขั้นแล้วเว้ย <laughs> เอาละครับสุขสดชื่นสมบังให้บังเกิดกับหัวใจก็ไม่นองด้วยรักและศรัทธาจากผมนาล่วงราเชนกิ่งทองพบกันทุกวันซ่องถุมจนถึงสี่ถุมที Globe Channel TV นะครับกราบลากันไปก่อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ลากันไปเลยผมมีความสุขที่จะมอบให้กับพี่น้องกันต่อเนื่องกันไปเลยนั่งตะลุงศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคนะครับยังคงอยู่กับนายนางอุบลขวัญใจลูกถุงคุณพ่อของน้องเอกซี่สังคนทำดนตรีนิคมมันเลยครับพี่น้องครับและหลังจากนั้นบทเพลงอีกสี่บทเพลงกันแล้วเต็มเต็มหัวใจกันไปเลยสำหรับพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยวันนี้นะครับรักหมดใจนะแมนเสื้อผ้ารักชดใจนักร้องที่รูปหล่อที่สุดนะครับแล้วก็ต่อกันด้วยคนไม่ใช่ควายเจ้าน้อมปิดท้ายด้วยทางชีวิตแล้วครับลากันไปก่อนกับผมสวัสดีครับ
เราก็คือนางยักษ์อัคนี อายุของเราก็เจ็ดสิบสี่ปีเต็มๆแล้วที่เราไม่เคยถูกต้องมือชาย <laughs> เป็นสาวพรหมจารี ไม่เคยถูกต้องมือชายแม้แต่น้อย ผู้ชายมาหลงรักเราก็หลายคนพ่อชาวเอ้ยแม่เอ้ยแต่เราไม่สนใจหรอก เมื่อกี้ขึ้นมานั่งสะกิดสะกวงเธอบอกว่าจะรักนางยักษ์อัคนีเราไม่รักหรอก เรารักองค์ราชาไพฑวงศ์คนเดียวเท่านั้น เอ้ยเหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นที่เราจะได้แต่งงานกับองค์ราชาไพฑวงศ์ เมื่อเราไปสู่ขอพี่นางหงทองพี่นางหงทองยกให้ <laughs> เฮ้ยถ้าวันชื่นคืนสุขวันใด วันนั้น <laughs> เราจะมีลูก <laughs> มีความสุขที่สุดเฮ้ยไม่ชักช้าแล้ววันนี้จะต้องเดินทาง คิดถึงองค์ราชาไปดวงองค์รังสัน มาลันเลยลวงไปทวงสิ จากกูห้าบาทฟาดแป้งสำแดงฤทธิ์มุงไปทิศอีสาน โอ้แม่มันเดินทาง โอ้มุงไปทิศอีสาน โอ้ยไอ้เออมันเดินทาง นาเราตาลูกดอยได้ใจเจ้าตั้งแต่เช้ายันไม่ ไม่รู้ลูกหายไปไหน หรือเดินลงโลกทางนั้นนะไปข้างใดวันนี้ไอ้กลับจ้า ลูกเราเออกว่าทุกที เจ้านางนี่ก็เด็กไปดึงบุตร ไม่ดื้อสุดจิตพระองค์ ก็นึกถึงพระทรงที่ วันรู้จิตมารามาทันที เลยว่าจีหรือพลางตามความนวลนางเธอเป็นใครหรือชื่อไร โอ้ว่าเราอยากรู้ โอ้ <laughs> เจอแล้ว ฮะยักษ์ ตายแล้วนี่ยักษ์มา เธอชื่ออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะยักษ์ เธอเป็นใครหรือชื่ออะไรเราอยากรู้เลยพักอยู่กับใคร มันจึงไม่ไต่ตาม จันดาราได้ตกใจได้ความความ เลยเคยตามเจอมันว่าท่านคือใคร สวัสดีนะจ๊ะ เออสวัสดี <laughs> เจอแล้ว ผู้หญิงที่สดสวยที่สุดในโลกก็คือเธอ เธอชื่ออะไรไม่ว่าแต่คาถาที่ไอ้บอกให้ต้องว่ากันก่อน <laughs> เออกูพาแป้งมาพอดี ดึงแป้งออกมาแล้วก็เสกแป้งใส่หน้าทันที โอม สูสีสูสังให้หน้ากูงามเหมือนกับผังงูสี โอมสูสีสูสังให้หน้ากูงามเหมือนผังงูสีอืม เรียบร้อย หันไปมองตานิดนึง โอมกูเดินทางไปเมืองมนุษย์กูไปยุดเมล็ดกูจะย่างไปเพล็ดยาเม็ดยาเม็ดเออ สวัสดี สวัสดีนะจ๊ะ เธอชื่ออะไรเหรอ อ๋อฉันชื่อจันดาราค่ะ โอ้จันดาราชื่อก็หามนามก็เพราะ <laughs> เธอสวยที่สุด อ๋อ ท่านจอมยักษ์ชื่ออะไรเหรอคะ เราชื่อวรรณุชิต เดินทางจากรมโคประเทศ เพื่อเดินทางมาหาผู้หญิงสักคนไปเป็นแม่เลี้ยงของลูกเขาอ๋อท่านมาหาแม่เลี้ยงท่านเจอไหมก็เจอแล้ว อยู่ที่ไหนเหรอคะ ก็อยู่ที่นี่อุ้ย <laughs> เธอไปอยู่เมืองยักษ์กับเราเถอะ ท่านยักษ์คะ ว่าไง ฉันไหว้เถอะนะคะ อย่าเอาฉันไปเลยที่เมืองยักษ์ฉันมีลูกมีผัวแล้ว มีลูกแล้วมีผัวแล้วฉันก็จะรัก ฉันมีลูกมีลูกไม่เป็นไร <laughs> แม่ไม้ลูกติดไม่เป็นไรหรอก มันเป็นบาปค่ะ เขาบอกว่าพรากลูกพรากผัวเขา มันเป็นบาป <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเธอเออจะได้บุญคนเรานี่เจอแม่ไม้จะได้กับแม่ไม้ก็ได้บุญได้ช่วยเหลือเขา ไปเลยนะไปอยู่กับเราอย่าเถอะนะคะฉันขอร้อง พูดตามนี้เธอไม่ฟัง แต่อย่างนั้นเราจุดกระชากลากเธออย่าเถอะนะคะ พูดตามนี้เธอไม่ฟังให้นานจิต เพราะเรารักปิงมิตรนักนะ พูดมากลำบากเสียเวลาเขาทำการชุดครา เออลือจรันดาลาก็ ไปกับเราแล้วอยู่เมืองยักษ์ เราไม่ไปหรอกนะยักษ์นะ ไปเถอะ เธอมีปีกบินมาเถอะนี้เราไปไม่พ้นช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออไปเถอะให้เธอวิ่งไป <laughs> มา ช่วยด้วยเออ มาเออ มาไปอยู่เมืองยักษ์กับเราโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ้ยสนุกเว้ย ดีมา มาไปโอ้ยช่วยด้วย ไป โอ้เราเป็นยักษ์หรือไม่รัก โอ้แม่เจ้ามนุษย์ เราเป็นยักษ์หรือไม่รักเจ้ามนุษย์ เกิดจากชุดดวนนางกลางดงใหญ่ ครึ่งวันฟ้านเจ้ามารถึงกรุงไกลประกอบวางตามไว้ หน้าธานีเรียกลูกใจหรือลูกเบา โอ้ว่าก้าวมาพอ อะ มาแล้ว ฮะได้มาแล้วแม่ โอ้แม่ ช่วยแม่ด้วยนะลูกนะเออแม่ไม่ใจเย็นนะแม่นะ ช่วยแม่ด้วยแต่นะลูกนะ คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น โอ้แม่ใจเย็นๆนะแม่นะ ใจเย็นๆนะแม่เดี๋ยวลูกจะช่วย พี่ พี่สัมภวุฒิ ว่าไง พี่ต้องไปตามหาชรานะแม่ก็บอกว่าเขามีลูกชื่อชราไปหลงป่าอยู่ เหรอ เดี๋ยวทางพ่อเราจะกีดกันพ่อเองแม่พ่อทำอันตรายแม่นะแม่จันดาราก็เป็นคนดีเออไม่เป็นไรหรอกเธอจัดการกันพ่อแล้วกัน เด็ดพ่อ ว่าไงลูก คืออย่างนี้พ่อจ๊ะ พ่อไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะแม่ไม่ไปไหนหรอกเออดีมากพูดเข้าหูเข้าตาพ่อวันนี้เออพ่อไปก่อน ลุกขึ้นเถอะแม่นะ ช่วยแม่ด้วยนะลูกนะไม่เป็นไรหรอกแม่ลูกจะช่วยมาที่แม่ เลวที่สุด มันบัดซบที่สุดพ่อเรา ชุดกระชากลากผู้หญิงกับมาตุธานีเอาเถอะเราจะติดตามนายชราให้กลับมาที่โรงโคประเทศเพื่อช่วยเหลือแม่เขา รำพระพุทธรักตามรู้ความรอด โอ้เรายอดช่วยจานาบัตตี ชุดกระจากลากป่ามาธานีไม่บัตตีเจ้ากลุด พุทธนากาวาต้องซื้อมาลูกชาย โอ้ว่าไงนางเจ้า
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า